สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มาฟังนิทานอีสปกันนะคะ เรื่อง เด็กชายกับลูกเกาลัด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่กันอย่างสงบสุขและมีความสามัคคี มีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ อบอุ่นอยู่กับแม่เพียงสองคน วันหนึ่ง เด็กชายคนนี้ได้รับอนุญาตให้ล้วงมือเข้าไปในคนโท เพื่อหยิบลูกเกาลัดขึ้นมา แต่เขาหยิบขึ้นมากำใหญ่มาก มันจึงไม่อาจดึงมือออกมาจากคนโทได้ เด็กชายไม่ยอมแม้กระทั่งที่จะปล่อยลูกเกาลัดทิ้ง เขาพยายามที่จะเอาเกาลัดออกมาให้เต็มอุ้งมือให้ได้ ยื้อยุดฉุดกระชากกับคนโทอยู่อย่างนั้น เป็นเวลานาน จนเขาเริ่มที่จะท้อและหมดใจ เพราะว่าเหนื่อยมากๆ หิวก็หิว แต่ในใจของเขาก็อยากที่จะได้เกาลัดให้ได้มากที่สุด เมื่อเวลาไม่นาน แม่ของเด็กชายก็มาเจอลูกชาย ที่มือติดอยู่ในคอนโท ก็ได้สอบถามลูกชาย ลูกเอ้ย แม่ของเขาเอ่ยขึ้น เจ้าจงพอใจกับเกาลัดเพียงครึ่งเดียวที่เจ้าหยิบมาเถิด เจ้าปล่อยเกาลัดออกนะลูกนะ เอามาเพียงแค่ครึ่งเดียวก็พอ เจ้าจะได้เอามือออกมาจากคนโทได้ ส่วนเกาลัดที่เหลือในคนโท ไว้วันหลัง เจ้าค่อยมาเอาใหม่แล้วกันนะ เจ้าเด็กชายเมื่อได้ยินแม่พูดเช่นนั้น ก็เริ่มที่จะคล้อยตาม เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยเต็มที และแล้วเขาก็ได้ปล่อยลูกเกาลัดออกจากกำมือ หยิบมาเพียงแต่ที่เอามาได้เท่านั้น แล้วเขาก็สามารถดึงมือออกจากคนโทได้ง่ายๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามกอบโกยมาก จนเกินไปในคราวเดียว เพราะจะทำให้เราเดือดร้อนได้ง่ายๆ ขอบคุณนิทานอีสป ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ